เราได้มีโอกาสที่จะได้ฟังสัมโมทนียกถาของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ซึ่งท่านได้เป็นประธานในการทำงานในโครงการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ที่พุทธคยา เราจะรู้ว่าที่ใดมีความสามัคคีที่นั่นมีธรรมะจริงๆค่ะ
ในการเสียสละกำลังกายกำลังความคิด อะไรทั้งหลายแหล่นั้น ขอให้เรานึกว่าเราร่วมกันทำจะทำมากทำน้อยอะไรก็ ไม่ต้องนึกว่า ใครสำคัญกว่าใคร ทั้งหมดนั้นเป็นคนคนสำคัญทั้งหมด เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหมด งานทั้งหลายที่เราทำสำเร็จ ลงได้นี้เบื้องต้นนั้นดูจะเป็นงานใหญ่โต ไม่สามารถจะทำสำเร็จได้ด้วยกำลังใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเราทำสำเร็จได้ดังที่ปรากฏนี้ สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือความตั้งใจจริง ความตั้งใจจริงนั้น เป็นกำลังสำคัญในกิจการทุกอย่าง และ กำลังคือความ ศรัทธา ศรัทธานั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วย วัตถุ คือองค์พระมหาเจดีย์
ร่วมธรรมสวัสดีโดย
ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม